นี่ฮะหล่อมากเลยพ่อเนี่ยโหนะฮะเนี่ย สุดยอดแล้ว
<laughs>
ออกกำลังกายทุกวันใช่ไหมฮะ แบบไหนนะฮะ ราชนาวี
ราชนาวี10ท่า
ราชนาวี10ท่า
ท่าที่10ปั๊มพื้น
ปั๊มพื้นด้วย
มันจะวิ่งรอบป้อมปืนเนี่ย3 รอบ
โอ้โห
แล้วก็มีผู้หมู่มาบนดาดฟ้ามีก็เล่นการบริหาร
อันนั้นคือแบบทหารเรือ ครับผม
10 ท่าราชนาวี
10ท่าราชนาวี
10ท่าสุดท้ายคือปั๊มพื้น
ปั๊มพื้นคือวิดพื้น
แล้วจะเป็นตัวขึ้นมาแล้วก็ไปแยกย้าย
แล้วก็แยกย้าย
เลิกแถว
ครับผม แล้วยังเล่นเวทเล่นดัมเบลอยู่หรือเปล่าเล่นเวทอยู่หรือเปล่าครับ
นานๆเล่นที
ครับผมครับผม
มันเล่นแล้วปวดนี่วะ
ปวดไหนฮะปวดข้อ
ปวดข้อปวดหลัง
ก็ ต้องลดน้ำหนักมาให้เบาๆอ๋อแต่
เปล่าไม่ใช่ถ้าทุกวันไม่เป็นหรอก นานๆได้เลยทีนี้
โอเคแต่ต้องค่อยๆทำทุกวัน
เราเกิดเนี่ยรู้ว่าเราเล่น10เนี่ยไปเล่น13
ครับ
15เป็น
อ๋อ
ไอ้ที่เขาบอกที่ในหลวงบอกมากก็ไม่ดีน้อยก็ไม่ดี
ครับ
ก็พอจะโกงตรงกลางอ่ะก็ยากเหมือนกันแหละ
ครับ
มันเกิดนั่นขึ้นมา เอ้ยได้นี่หว่าเพิ่มมาอีก3
อ่า
ทีอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันมีลูกตุ้มถ่วงหลังไง
มีลูกตุ้มถ่วง
ได้ดิ
แสดงว่าต้องทำทุกวันต้องทำทุกวัน
ถึงจะไม่เป็น
ครับ เราสัมภาษณ์